เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อ 1 ชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะครับ ผมใจร้อนนะครับ ก็รีบทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอัปเดตก่อนช่องไหนๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาให้ชื่อมาแล้วครับ ที่ลือกันต่างๆนานานะครับ ว่าจะใช้ชื่อว่า Yamaha Bell หรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่เลยครับ สรุปนะครับเป็นชื่อ Yamaha PG1 นะครับนะฮะผมกะไว้นะครับว่าเครื่องยนต์จะมาเกทับนะฮะอย่าง ตัว Honda นะครับ CT เขาจะ 125cc ผมแอบคิดในใจนะครับว่า Yamaha ชอบมาเกทับ Honda นะครับ แต่ครั้งนี้มาแบบผิดคาดนะครับ ซึ่งผมก็เดาผิดและเดาไม่ถูกจริงๆนะฮะ จนมารู้ความจริงนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับพิกัดที่เขาให้มานะครับ คือ 115cc ช็อกไหมล่ะครับเพื่อนๆนะฮะมันผิดคาดมากๆเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคาดคิดเลยนะครับว่า Yamaha จะยอม CC ต่ำกว่า เพราะตั้งแต่รถรุ่นไหนๆมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คู่แข่งสกูตเตอร์เกรดพรีเมียมอย่างเงี้ย อย่าง PCX มา 150 อย่างเงี้ย Yamaha ก็มาเป็น 155 นะ ก็คือแบบมีกินเขาเรียกว่าเกทับกันอยู่ตลอดนะครับ แต่พอตอนนี้เป็นรถที่ เป็นสายลุยนะครับนะเป็นรถสายลุยไม่ได้ลุยมากขนาด Enduro นะครับนะตัวนี้ก็คือจะลุยได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือแบบไม่คิดว่าจะมาแบบ CC ต่ำกว่า งงมาก แต่พอมารู้ความจริงก็ไม่งงแล้วครับ เพราะว่ามันใช้เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกับ Yamaha Finn 155 นั่นเองนะครับนะฮะแต่จะมีการเปลี่ยนระบบภายในนะครับ เพื่อให้อัตราทดในช่วงต้นเนี่ยให้มันแบบวิ่งลุยวิ่งขึ้นเขาได้ดีกว่านะครับ แต่ปลายก็น่าจะหายนะครับ ถ้ามันแบบ มันไม่มีอะไร perfect อยู่แล้วเนาะถ้ามันได้ต้นปลายก็จะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่คนที่เล่นรถประเภทนี้เขาก็ไม่ได้เน้นเรื่อง top speed อยู่แล้วเนาะเขาต้องอาศัยต้นเพื่อไว้ตะกุยเอาไว้ลุย ทางดินนะครับนะ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยๆมาคุยกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับจะออกมานะครับ เท่าที่ผมเห็นมีทั้งหมด 4 สีนะครับ จะมีสีเหลืองนะครับ สีฟ้านะฮะแล้วก็สีดำ แล้วก็สีออกกากีเหมือนเทาๆอ่อนๆนะครับนะ ที่เห็นมีอยู่ประมาณ 4 สี นะครับ เรามาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยครับ ผมกะแล้วว่า Yamaha ต้องมาแบบ ราคาเนี่ยต้องกิน CT แน่ เพราะ CT นี่ราคาแบบสูงไปเนาะ นะรถแบบนั้นแบบมันไม่น่าจะกระโดดไปถึงราคาขนาดนั้นนะครับนะแต่ตัวเนี้ยผมคาดการณ์ไว้แล้วว่ามันจะต้องมา dump ราคา Honda แน่นอน ซึ่งมันตอนนี้ราคายังไม่เปิดนะครับ ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าราคาที่แท้จริงเท่าไหร่ แต่ยังไงมาถูกแน่นอนดูของก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบหลอดไส้ทั้งไฟเลี้ยวทั้งไฟหน้าเลย นะครับนะก็คือแต่มันก็ออกแบบมาแบบสวยนะไม่ใช่ว่าดูแล้วมันจะแบบขี้เหร่หรืออะไรก็ไม่นะครับ มันให้อารมณ์แบบสไตล์วินเทจอะเนาะแล้วอีกอย่างการซ่อมบำรุงมันก็ง่ายนะครับ หลอดมันก็ราคา 20 บาทต่อ1หลอด 10 บาท 20 บาทประมาณเนี้ย ซึ่งเสียเราสามารถทำได้เองแบบง่ายๆนะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะครับกับที่มันยัดมาใส่ในรถสไตล์ลุยแบบนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ มาดูกันที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยครับบอกสถานะนะครับ อันนี้เรารู้เลยนะครับว่าเครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ยมีเกียร์มาให้ทั้งหมด 4 เกียร์ นะครับนะฮะแล้วก็ เลขไมล์นะครับเป็นแบบเข็มอนาล็อกนะครับให้อารมณ์แบบคลาสสิกนะมันคือตรงกับคอนเซปต์ของรถเนี่ยนะเป็นไมล์เข็มนะฮะโอ้โหให้ top speed มาถึง 160 เลยนะฮะว้าวก็ไม่รู้นะครับว่าใครจะวิ่งได้ถึงหรือเปล่านะครับผมให้100ก็สวยๆแล้วนะออกทริปก็ประมาณสัก80ดีกว่าเนาะเดิมๆนะครับวิ่งแบบไม่ให้เครื่องช้ำนะครับ ระบบกุญแจก็เป็นระบบกุญแจแบบธรรมดาแบบตัวเริ่มต้นเลยนะครับไม่ได้แบบมีตัวปิดหรืออะไร ไม่ใช่ keyless ไม่ใช่อะไรเลยนะครับเป็นกุญแจแบบธรรมดา นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ประกับด้านขวามือนะครับประกับด้านคันเร่งนะครับ ก็จะมีตัว off run นะครับตัวสวิตช์สีแดง off run นะครับ ที่ผมโอเคอย่างหนึ่งคือสายเดินทางมันต้องมีนะครับคือไฟ emergency นะครับนะก็คือไฟผ่าหมากนั่นเอง นะครับถ้ามันไม่มีเนี่ยมันดูแบบ มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งสายเดินทางเขาก็จะไปซื้อยัดเข้ามาใส่ในรถกันนะฮะรุ่นไหนที่เขาไม่มีเขาก็จะไปซื้อมาใส่กันแต่ว่าตัวนี้มีให้เลยผมโอเคนะกู๊ดดีมาก เยี่ยมเลย นะครับ นะด้านหน้านี่ก็เป็นปั๊มเบรกนะฮะเห็นแล้วยังไงก็เป็นดิสเบรกแน่นอนไม่ใช่ drum อย่างที่ข่าวหลุดออกมา ตอนแรกที่ผมทำคลิปมาที่คิดว่าอาจจะเป็น drum หน้า drum หลังแบบเน้นแบบอารมณ์โบราณอะไรเงี้ย นะจะเป็นดิสหน้านะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เป็น ABS มานะครับเท่าที่ผมดูจากการเปิดตัวนี้เขาไม่มีรุ่นตัวท็อปนะครับน่าจะมีแบบ คลาสเดียวระดับเดียวนะครับมีราคาเดียวก็คือตัว standard นะครับเป็นระบบดิสเบรกหน้า drum เบรกหลังไม่ได้มีตัว ABS มาให้นะครับนะ ผมก็มันก็ไม่น่าจำเป็นนะกับ CC ประมาณนี้นะครับผมว่า ABS มันไม่ได้ใช้แล้วนะมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น นะครับ ล้อยางนะครับที่ให้มานะครับขอบหน้ากับขอบหลังนี่จะให้มาเป็น16นิ้วนะครับพร้อมยางดอกเบ้อเร่อเลย นะฮะเอาใจสายลุยนะครับนะทรงท่อก็ขึ้นสูงอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้สูงปี๊ดขนาด CT ขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะดัดแปลงนะครับนะจะเอาให้ท่อเชิดขนาดไหนก็ได้ช่างไทยเยอะแยะนะครับเพราะว่าถ้ามันยิ่งสูงมันก็ยิ่งลุยน้ำได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดีกว่า ตรงนี้ถ้าจะให้ผมมอง น่าจะทำให้มันสูงกว่านี้นะให้ระดับท่อปลายท่อมันสูงกว่านี้เชิดกว่านี้มันจะดีมาก มาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะเป็นสูบนอนนะครับผมไม่แน่ใจ มันยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับว่าจะเป็น2วาล์วหรือ4วาล์ว ไม่รู้เลย นะครับแต่ผมเดาเนาะผมเดา2แล้วกันเพราะดูจากของที่ให้มาแล้วก็ ไม่น่าจะเป็น4นะถ้าเป็น4นี่เป็นอะไรที่ว้าวมากนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น2วาล์วนะครับนะ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับนะ โช้คหน้านี่ เห็นเขาบอกว่าแกนใหญ่มากนะไม่ใช่แบบบางคนอาจจะคิดว่าเอาฐานเครื่องยนต์ของบล็อกของฟินมา จะเอาโช้คหน้าของฟินมาใส่เลยหรือเปล่าไม่ใช่ครับกระบอกโช้คหน้าใหญ่กว่าของเจ้าฟินนะฮะแล้วก็ให้ลูกยางกันโคลนกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับนะ โช้คหลังก็มีความยาวมากนะครับมีระยะยุบที่ให้ตัวไว้ลุยไว้โดดดีจังเลยนะครับแบบนี้นะครับ โดยรวมที่ผมมองผมคิดว่า มันเข้าท่าอยู่นะมันเข้าท่ามากๆเลย และราคานะครับ ราคายังไม่เปิดตัวนะครับแต่ผม ขออนุญาตเป็นหมอดูแล้วกันเนาะนะ ให้ของมาประมาณนี้ ถ้าอยู่ไม่เกิน 60,000 ผมว่าขายดีแน่นอน ถ้าไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ นะเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตราคาของเจ้า PG1 เนาะยังเรียกไม่ติดปากนะครับ Yamaha PG1 นะครับถ้าราคามาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตและจะมี วิดีโอเปิดตัวแบบอีกทีนึงนะครับวันนี้เราจะได้แค่ภาพนิ่งไปก่อนนะครับนะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ U-Box ไม่มีนะครับรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกรูปหนึ่งนะฮะรุ่นนี้ไม่มี U-Box นะครับก็คือถังน้ำมันเนี่ยนะครับจะให้มา5ลิตร นะครับก็โอเคอยู่นะมากกว่า4ลิตรเนาะ4ลิตรมันก็จะอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรแม่บ้านเกินไปอ่ะเนาะมันน้อยไป ก็มากกว่าเดิม1ลิตรก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็ไปซื้อถังน้ำมัน สำหรับสายเดินทางอาจจะต่อเติมซื้อถังสำรองกันไว้ก็ว่ากันไปนะครับที่คาดหวังว่าจะเป็นรูเป็น U-Box ไม่มีนะครับนะเปิดมาเจอถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะเลยนะครับ รถทุกคันนะ ผมพูดไม่ได้ <laughs> รถทุกมันตื่นเต้นนะฮะรถทุกสีของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะน้ำตาลทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวบอกไว้ก่อน นะครับนะ ก็ประมาณนี้ไฟรอบคันนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดไม่มี LED เลยนะครับเป็นดิสหน้าดัมหลังประมาณนี้นะครับ นะ โอเคครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมรีบมาอัปเดตมากๆเลยนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมเนี่ยได้รู้ข่าวสารแบบไว ไวก่อนใครไปเลยเนาะ <laughs> ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับ ผมรายงานผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้เท่านี้ด้วยนะครับผมใจร้อนมากอยากเอามาลงก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่ง ชมผมนะครับเป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยชมผมมาก่อนยังไงก็ขอกำลังใจนะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยว สำหรับคนชอบรถผมจะมีมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับนะเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นไหนจะมีลงมาทุกอาทิตย์ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ก็ได้ครับจะขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคงั้นขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ